สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาดูพานท้าย ไม้สัก งานเคลือบสีมะเกลือนะครับ พร้อมแกะลายกันลื่นหน้าหลัง ตัวนี้ลูกค้าไปใส่ครอบไกเองนะครับ ทรง CZ Standard นะครับ เดินร่องให้พร้อมใส่นะครับ เสื้อ23 มิลลำ16 มิลนะครับ โอเคครับ สนใจสอบถามทางข้อความเพจได้เลยครับ รับทำทรงตามสั่งนะครับ
Niggas in my grill tryna phase me.